ฝึกฟังบทความ เอ เอช เค ระดับสี่ ถ้าฟังเข้าใจ มีโอกาสสอบผ่านแน่นอน บทความนี้เกี่ยวกับสามีภรรยาคู่หนึ่ง ที่รักกันมายาวนาน แต่ไม่เคยบอกรักกันแม้แต่ครั้งเดียว เรื่องราวจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปรับชมและรับฟังไปพร้อมกันเลย 他向她求婚时只说了三个字相信我ในวันที่เขาขอภรรยาของเขาแต่งงาน เขาพูดเพียงสามคำว่า เชื่อผมนะ 他生下女儿的时候，他对她说辛苦了。และวันที่ภรรยาของเขาได้ให้กำเนิดลูกสาว เขาบอกกับภรรยาของเขาว่า เหนื่อยหน่อยนะ 女儿结婚那天，他对她说还有我。และในวันที่ลูกสาวของเขาแต่งงานไป เขาก็กล่าวกับภรรยาของเขาว่า ยังมีผม 他收到他病危通知的那天，不停地对她说我在这儿。และวันที่ทราบข่าวว่า ภรรยาของเขาป่วยเป็นโรคร้าย เขาได้บอกกับภรรยาแบบไม่หยุดว่า ผมอยู่ตรงนี้ 他要走的那一刻，他在她耳边轻声说你等我。และก่อนที่ภรรยาของเขาจะจากไป เขาได้กระซิบข้างหูเบาๆว่า คุณรอผมนะ这一生他没对她说过一次我爱你，但爱从来没有离开过。ในชีวิตของเขา เขาไม่เคยพูดคำว่าผมรักคุณกับภรรยาแม้แต่ครั้งเดียว แต่คำว่ารักนั้น ตั้งแต่นั้นแต่ไรเขาไม่เคยห่างหายไปจากภรรยาของเขาเลย หมายความว่ารักในที่นี้คือการกระทำทั้งหมด และความใส่ใจทั้งหมดของสามีนั่นเอง ซึ่งเป็นความรักที่ช่างซาบซึ้งมากๆเลยนะคะ ก็ถ้าบทความนี้ใครชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วย วันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ